สวัสดีครับ วันนี้ก็เอ่อมา มาใส่ฟิล์ม กันวันนี้ ผมตัวกล้องเป็น เอฟ เอ็ม สิบ นะครับ เอ่อ เป็นกล้องฟิล์มบางทีเพื่อนๆบางคนอาจจะมีสไตล์การใส่ฟิล์ม ไม่เหมือนกัน เพราะว่ามีการ ออกมาหลายหลายแบบนะฮะ อันนี้เป็นฟิล์มที่ผมซื้อมาเป็นฟิล์มขาวดำ สี่ร้อย ที แม็ก ของ Kodak นะครับ เอ่อ มาลองใส่ ถ่ายฟิล์มขาวดำกันมั่ง โอเค แกะกล่องออกมาปุ๊บ เราจะเป็นอย่างนี้ฮะ แล้วก็ ตรงส่วนนี้ นะครับ ถ้าเกิดใครมีรูปแบบประมาณนี้ กล้องประมาณนี้ก็ลองได้เลย ก็ดึงพอดึงปุ๊บ ฝาก็จะเด้งออกมา จะเป็นอย่างนี้นะฮะ โอเค ทีนี้การใส่ฟิล์ม ของผมนะ <laughs> ผมอาจไม่เหมือนใคร มันก็เหมือนแหละ แต่ว่า คล่องบ้างไม่คล่องบ้างก็แล้วแต่ประสบการณ์แต่ละคน <laughs> ก็ ก็มันตรงนี้จะเป็นหนามเตยนะฮะ ก็เรียกหนามเตย แล้วก็จะมี เอ่อ ตรง ตรงช่องนี้ถ้าเกิดสังเกตจะเป็นร่อง ให้เราไว้สอด ปลายฟิล์มเนี่ยเข้าไปนะครับ ของผมเนี่ยจะลอง ผมจะ จะใช้แบบ งอตรงนี้นิดนึง ปุ๊บ นิดเดียว ปุ๊บ เพื่อที่ว่าพอสอดเข้าไปในร่องแล้วมันก็จะได้ เอ่อ พันตามกันไปด้วย ก็ง่ายๆนะครับ ก็อย่างนี้ก็ดึงฟิล์มมา ปุ๊บ คือถ้าเกิดไม่เห็นร่องแล้วก็ขยับชัตเตอร์นิดนึงได้ ปุ๊บ ดึงมาแล้วก็ ใส่ให้ตรงร่องฟิล์ม โอเค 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 อันนี้เราก็ให้ลงร่องหนามเตยนะครับ ต้องลองดูก่อนว่ามันติดไหม โอเค อ่า โอเค แบบนี้แปลว่าติดแล้ว ปึ๊บ เพราะว่าดึงปั๊บ คราวนี้เราจับไว้ ปุ๊บ แล้วกดลงไป ปั๊ม เอาละ ทีนี้ กดตัวนี้ลง ปึ๊บ ก็ การจะดูว่าฟิล์มมันเข้าหรือไม่เข้าลองสังเกตตัวนี้นะฮะ ปึ๊บ ถ้ามันหมุนตาม ปึ๊บ อย่างนี้ แปลว่าเข้า ฮะ อันนี้ผมลอง ยิงทิ้งไปอีกสองม้วนนะครับ เพราะว่าฟิล์มตรงนี้มันโดนแสงไปแล้ว ถ้าอีกสองภาพ นะแบบนี้แปลว่าเข้า นะฮะ ปั๊มโอเค แปลว่าสำเร็จการใส่ฟิล์ม แล้วก็เราจะมีช่อง ตรงชัตเตอร์บางรุ่นนะฮะ จะมี ช่องให้เลือก ไอ เอส โอ นะครับ แล้วก็ไอ้นี่ของผม สี่ร้อย ฟิล์ม สี่ร้อย ก็คือต้องไป เป็นช่องฟิล์ม สี่ร้อย สี่ร้อย ปั๊บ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  ก็อันนี้เก่าเก่าแล้วก็อาจจะเลื่อนยากนิดนึง โอเค คือจริงๆอันไอตัวเนี้ยถ้าเกิดกล้องที่มีเครื่องวัดแสง เขาก็จะทำงานแบบตามแบบของเขาไปเลย แต่อันนี้มันเครื่องวัดแสงมันเสีย ก็ถือว่า เราตั้งไว้เพื่อกันลืม ว่าฟิล์มตัวเนี้ยเป็นฟิล์มใช้ ไอ เอส โอ เท่าไหร่ เวลาถ่ายได้ไม่ลืม ก็อีกนะครับ โอเค ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ขอให้สนุกกับการถ่ายภาพ ครับผม